เตรียมตัวไป
ไปยัง
เกียร์หนึ่งยัง
เนี่ยน่าจะหนึ่งอยู่อะ
เอาดิไอหนึ่งก็ไปเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย ทำไมออกตัวมันจะล้มงั้นนะ
ก็มันหนักอะมันเหมือนมันเอ็นไปข้างหลังอะ
อย่า มันหนัก เกือบหงายหลัง ครับ ยังไง รถนี่รถอะไร
เราแค่อยากจะรู้ว่าถ้าคนไปนั่งเนี่ย จะทดสอบน้ำหนัก คือยังไงไม่ติดเบาะอยู่แล้วแต่แค่จะทดสอบ
นั่ง 20
แค่
ไม่ต้องใกล้มาก
เดี๋ยวเราใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว จากที่นั่งมาน่าจะประมาณเกือบ10 โลก็นั่งสบายดีแต่แค่รถมันอืด <laughs> รถมันจะเร่งไม่ขึ้น
มา ติดเกียร์ว่ะ ว่าแล้วแม่ง
<laughs> รถมันไม่บอกเกียร์ นั่นรถมาเร็ว ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนิน เออ นี่ ถือว่าโชคดีไม่กระเพื่อม เอาวันนี้ช่างไม่อยู่อ่ะ คือยังไงเราก็จะไม่ติดเบาะข้างหลังนะคลัชแต่เราแค่มาทดสอบว่าถ้าคนนั่ง ส่วนตัว53 โลกว่า นี่ ก็นั่งสบายดี
ไม่ใช่ 60หรอ
ไม่ใช่53กว่า ข้างบนเป็นร้านกาแฟ สโลแกน Time to Trail ได้เวลาออกนอกเส้นทาง เตรียมหาอุปกรณ์ไปแต่งเพื่อไปดริปกาแฟในป่าเร็วๆนี้
รู้เลยไป เอาละครับ อันนี้เป็นการเทสรถครับเข้าร้านเบียร์ อย่ากลัวดิ
กระบะมา
อย่ากลัวไปเลย ไป เอาครับ ขับรถย้อนสอนนะครับอย่าหาทำนะครับ เห็นตัวไป
ไปยัง
เกียร์หนึ่งยัง
เนี่ยน่าจะหนึ่งอยู่อะ
เอาดิไอหนึ่งก็ไปเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเบาๆแน่น ทำไมออกตัวมันจะล้ม